ขั้นตอนของการเช็คสถานะของการคืนเงินคืนสินค้าในแอป tiktok นะคะ ว่าการขอคืนเงินนั้นถึงขั้นตอนไหนแล้ว และเราจะได้รับเงินคืนหรือยัง เราจะได้รับเงินคืนเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งจะมีขั้นตอนของการเช็คสถานะดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่แอป tiktok ค่ะ จากนั้นให้เลือกตรงโปรไฟล์ตรงมุมขวาด้านล่างนะคะ พอเข้าสู่หน้าโปรไฟล์ของเราให้เลือกตรงคำสั่งซื้อของคุณ พอเข้าสู่หน้าจอนี้ให้เลือกตรงคำสั่งซื้อตรงมุมซ้ายด้านบนตรงนี้นะคะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอนี้ ซึ่งก็จะมีคำสั่งซื้อของเราที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ก็ให้เลื่อนหาคำสั่งซื้อที่เราได้ทำรายการขอคืนเงินคืนสินค้าค่ะ พอเจอรายการสินค้าที่ต้องการแล้วให้กดตรงดูรายละเอียดการคืนเงิน จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ สถานะการคืนเงินคืนสินค้าจะอยู่ด้านบนนี้นะคะ ถ้าต้องการดูสถานะทั้งหมดให้กดตรงดูทั้งหมดตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นสถานะของเราว่าอยู่ในขั้นตอนไหน ซึ่งสถานะของดาได้ขอคืนเงินไปคืออยู่ในช่วงของขั้นตอนของการคืนเงินได้ดำเนินการแล้ว ซึ่งระบบได้ทำการคืนเงินไปยังบัญชีธนาคาร เมื่อวันที่ที่ระบุอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราก็สามารถกดดูตรงดูหลักฐานเพื่อเช็คดูข้อมูลอีกทีค่ะ ก็จะมีรายละเอียดระบุยอดเงินที่คืนนะคะ และเวลาที่ส่ง ถ้าได้รับข้อมูลแบบนี้แล้ว ภายใน 3-5 วันทำการไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่รวมวันหยุดนักขัตฤกษ์ถ้ายังไม่ได้รับเงินคืนนะคะ ให้ติดต่อธนาคารหรือสถาบันการเงิน เพื่อเช็คข้อมูลการโอนเงินอีกครั้งนะคะ แต่ของดาได้รับเงินคืนภายในวันที่ระบุตรงนี้ค่ะ แต่เป็นช่วงเวลา 6:55 นาที ก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีการเช็คสถานะการขอคืนเงินคืนสินค้าผ่านแอป tiktok สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ